ภาคสองด้วย
ไม่ไม่กดดันนะครับผมรู้สึกว่าเอยในเรื่องรายได้มันก็เป็นอาจจะเป็นแบบสิ่งเอ่อเป็น เป็นสิ่งพิเศษที่เกิดขึ้นในในในธี่หยดภาคแรกผมรู้สึกว่าเอ่อความรู้สึกของคนดูที่รอคอยที่จะได้ดูภาคสองอะมันมันมีคุณค่ากับจิตใจผมมากกว่ามากกว่ารายได้นะในความรู้สึกส่วนตัวผมเพราะผมเดินทางไปไหนเอ่อเดินนั่งวินมอเตอร์ไซค์เดินผ่านโรงเรียนเดินที่ไหนก็ตามมีคนพูดถึงธี่หยดเยอะมากแล้วถามหาธี่หยดภาคสองว่าเป็นยังไงมันจะมันขนาดไหนผมแบบชอบมากเลยภาคแรกอะไรเงี้ยแบบอยากรอดูพี่ยักษ์อยากรออยากรู้ว่าไอ้ผีดำมันจะตายยังไงอะไรเงี้ยคือคือมีคน มีคนอยากที่จะดูมากแล้วแล้วสิ่งนี้มันมันมีค่ามากแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ยังไงก็ยังไงก็แบบคนดูสนุกแน่นอน
แต่มันต้องแข่งความคาดหวังของคนเนี่ย
คนดูผมว่าคนดูชอบ ภาคนี้คนดูชอบแล้วคนดูจะรู้สึกว่าอิ่ม
เพราะหลายคนมองว่ามันคือเลขสองมันคืออาถรรพ์
อ่าแต่เข้าใจได้ครับว่าแบบภาคสองกับ ในเรื่องของภาพยนตร์เนี่ยเอ่อโอเคมันอาจจะมีการแบบ เรียกว่า เปรียบเทียบหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวแล้วคือจริงๆแล้วภาคสองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราก็ แต่งเติมขึ้นมานะครับผมจากภาคแรกอะไรเงี้ยเอ่อ มันอาจจะไม่ได้ใครหลายคนอาจจะอ่านหนังสือมาอาจจะคาดเดาว่าเออมันจะเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเนี่ยบางทีอาจจะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะเรายกเอาไอเดียบางอย่างจากหนังสือมามาเพิ่มเติมแต่งให้มันมีอรรถรสมากขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการเดินทางที่จะล้างแค้นผีชุดดำต่อหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยที่แย้มได้เสียชีวิตไป
ถ้าถามว่าภาคนี้น่าดูยังไง
ภาคนี้น่าดูยังไงอ่ะภาคนี้ผมรู้สึกว่า ว่า ตอนจบของภาคหนึ่งครับเราผมกับคนดูตัวละครคนดูครับมันเก็บเอาความรู้สึกว่า คาใจความรู้สึกที่ยังไม่จบความรู้สึกที่เหมือนกับความเครียดแค้นมันยังไม่จบลงไปเนี่ยภาคนี้มันจะตอบโจทย์ทุกอย่างมันจะมีตั้งแต่ผีชุดดำเนี่ยเป็นใครมาจากไหน ทำไมมันถึงได้มีพลังนี้ทำไมมันถึงได้เป็นอย่างนี้ ใครเป็นคนที่คอยช่วยเหลือมันนะครับผมแล้วก็ ภาคนี้เราเสริมเหตุการณ์ด้วยการที่ว่าน้องมีนนะหรือว่าประดิษฐ์เนี่ยจะมาแต่งงานกับกับตัวอย่างเพราะฉะนั้นมันมันมีเรื่องพัฒนาการของตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในการเดินทางของสามปีแต่ทุกคนก็ยังรู้สึกว่า ยังเดินทางใช้ชีวิตไปกับความรู้สึกสูญเสียนั้นอยู่แต่ว่ายักษ์เป็นคนหนึ่งที่ชัดเจนในความรู้สึกคือ โอเคน้องเข้าใจว่าน้องจะมีงานแต่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะไม่จบถ้าผีชุดดำไม่ตายภาคนี้ทุกอย่างจะจบลงหรือเปล่าก็ต้องมาดู
มีภาคต่อ
ยังมีหรือเปล่าด้วยเหรอ
อ่ะมีภาคต่อยเหรอ
นี่
เล่นสาวกับสำนักสื่อครับ
ไม่ก็ผม แบบไปไปก่อนไงเดี๋ยวไปดูในโรงที
อ๋อ
อาตอนเราถ่ายจบเราคิดว่ามัน
ไง
มันยังค้างคาไหม
เพราะว่านี้มันเป็นของพี่ยักษ์เต็มที่นะ
มันก็ไปได้อีกพี่มันก็ไปได้อีกไปได้อีกแต่แต่ผมรับรองว่ามันอิ่มครับจบแบบอิ่ม
แสดงว่าณเดชน์ก็อยากให้มันเป็นคาดหวังว่าเป็นจักรวาลธี่หยด
คือส่วนตัวเท่าที่คุยกับทางพี่คุยกับพี่ปั๊บอะครับเขาบอกอยากให้อยากให้คนดูรู้สึกว่าอิ่ม อิ่มในความรู้สึกทั้ง part ของการ action ทั้ง part ของความน่ากลัวที่เราเพิ่มทวีคูณมามากเพราะว่า เอ่อ เอ่อด้วยด้วยอิทธิฤทธิ์ของผีชุดดำเนี่ยมันจะมันจะแข็งแกร่งขึ้น นะฮะเอ่อแล้วก็ part ของแย้มที่จะเข้ามาอยู่ในเรื่องการกลับมาของแย้มเนี่ย ผมว่ามันจะทำให้ผมรู้สึกว่า เอิ่มอิ่มเรื่องนี้
แสดงว่าถ้าเรื่องนี้รายได้เกินกว่าเดิมภาคหนึ่งภาคสามมาแน่
จริงๆเอ่อ
ไม่อยาก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้
เอ
<laughs> พูดไม่
อ
ไม่พูดไม่ได้เท่ากับ
ได้
พูดไม่ได้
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 ยังไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
เออ
เออ
อย่างภาคนี้พี่ยักษ์จะเป็นไงเพราะอะไรเพราะอย่างภาคแรกเลยก็
แต่คน
หน้ากอไผ่ก็แบบอืม
ซิกแพคบึบบับ
เออแต่คนติดตราตรึงใจ
คือต่อให้ช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมาแล้ว
เออ
เอ่อตัวยักษ์เองเนี่ยไม่หยุดที่จะที่จะพัฒนาตัวเองที่จะสร้างเกราะป้องกัน
ก็คือเล่นเวท
ณเดชน์
ทั้งเล่นเวททั้งหาของ
เออ
อยากเข้ายิมเหรอ
item หา
เออ
เออ
อุปกรณ์ที่จะมา
ปลาผี
ต่อกรกับผีชุดดำผีส้นตีนเนี่ยให้ได้อะไรเงี้ย
เออ
ก็ก็คือเป็นการอัปเกรดแต่ไม่ใช่แค่ตัวยักษ์อย่างเดียวครับทั้งคนทุกคนในครอบครัวก็มีพัฒนาการในการโตขึ้นด้วย
อืม
เอ่อความน่าสนใจเรื่องนี้ก็คือเรามีแก๊งนักแสดงมาแจมด้วย ในส่วนของการไปตามหาผีชุดดำนะครับผมก็จะมีพี่ท็อปพี่ท็อปนะครับผมก็นักแสดงหลายท่านมามาร่วมจอยด้วย
ในผีภาคนี้มันน่ากลัวแค่ไหนเพราะว่าใน teaser trailer มันดูแบบว่า มันเห็นชัดเจน
มันมีหลายรูปแบบ
มันไม่ได้เงาดำๆแล้วมันมาเป็นตัวเป็นตน
คือมันจะมี part ในป่าแล้วมันจะมี part ในโรงแรมด้วยอย่างที่คนเห็นในในในตัวที trailer นะครับ เอ่อความอึดอัดของสถานที่ของสถานการณ์นะครับกับ กับสิ่งที่ผีชุดดำมัน มันเล่นกับกับตัวละครเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันจะพิเศษมากขึ้นด้วยด้วย mechanic ด้วยเทคนิคการถ่ายทำก็เพิ่มขึ้นด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันจะ มันจะอึดอัดมันจะ น่ากลัวมันจะ ตะลึง
แสดงว่าเรื่องภาคนี้คือหนักและเหนื่อยมาก
ภาคนี้เหนื่อยเหนื่อยกว่าภาคภาคแรกเยอะครับ นักแสดงทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าเหนื่อย
วิ่งเยอะ ปีนต้นไม้
ทั้งวิ่งทั้ง โดนผีกระทำทั้งเรื่องของ mechanic เรื่องของ ซี จี เรื่องของ เอฟเฟกต์อะไรต่างๆคือมันมันเยอะมากๆครับ
จริงๆอย่างเมื่อกี้ผีก็จะบอกมันมี love scene คุณมี love scene กับผีด้วย
เป็นเป็น
พี่เชื่อเนี่ย
เป็นกิมมิคเฉยๆ
อ่า
คืออย่างที่เห็นภาคแรกจะช่วยเนี่ยจะแลบลิ้นใช่ไหมฮะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ซึ่งจริงๆมันก็คือเหมือนกับเป็นวิธีการของ
สื่อสารของผี
สื่อสารของผีอ่าแล้วมันแล้วตอนที่ภาคสองเนี่ยมันก็จะมีการที่ผีชุดดำมันจะแลบลิ้นใส่อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมันก็จะมีแบบ sequence ที่มันจะอยู่ใกล้กันอะไรประมาณเนี้ยคือใน mood and tone อ่ะมันไม่ใช่ love scene หรอก
อ่า
แต่เราก็พูดเป็นเรื่องตลกกันว่าเรื่องเรื่องเรื่องกันว่ามันแบบ
อ่า
รู้สึกกับผี
เออว่าแบบแลบลิ้นกับผีอะไรเงี้ยแต่
คือลิ้นเขามาถึงเราจริงหรือว่าเป็น
คือคือนัยยะในเรื่องครับลิ้นอ่ะเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งที่สำคัญมากของเรื่อง
ซีจีหรือว่า
อ่า
เดี๋ยวถ้าดูจะได้รู้ว่าว่าทำไมต้องเป็นลิ้น
อ่า อืม
ว่าทำไมต้องเป็นลิ้น
คือเรา
เรียกว่าไม่ใช่ love scene แต่เป็นการบู๊เบาๆ
เราใช้ลิ้นใช้ลิ้นสู้ผีอย่างนี้เหรอ
เออ
คือใช้ลิ้นสู้เรา
ผีลิ้นผี
อ๋อ
ไปไปเรื่อยแล้วเขาเนี้ย
ลิ้นผีมาสื่อสารกันนะเดชน์
เออ
ก็เลยถามว่าลิ้นเขามาถึงหน้าเราไหมหรือว่าขูดเขียด
แสดงว่าลิ้นต้องมีความหมาย meaning อะไรสักอย่าง
เดี๋ยวหินมากอีเดช
ลิ้นมีมีความสำคัญในเรื่องมากๆ
เออเห็นไหมล่ะเ
เอ อ
คือให้ต้องลิ้น
ออ
จริงๆจริงๆจริงๆ
อ่ะจริงๆด้วย
อ่าอย่างอย่างณเดชน์อย่างพอเราเล่นเรื่องผีเราเจออาถรรพ์ไหม
เออ เออ
ไม่ได้แปลกๆไหม
ไม่เจอนะครับส่วนใหญ่เราก็แบบเราก็เคารพอะเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงแล้วกันนะเป็นเป็นเรื่องจริงที่ถูกเล่ากันมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยกมือไหว้ขอโทษขออภัยแบบหลังจากเลิกกองอะไรเงี้ยแต่ถามว่าแบบ พวกผมกับไอ้พวกเอ่อจูเนียร์กับเฟรนเนี่ยก็แบบ เรื่องนะบางทีก็มองหาอะไรมืดๆดำๆอยู่แถวฉากอะไรเงี้ย
อ้าว
ท้าผีอย่างนี้เหรอ
ก็ประมาณนึงเลยแต่ก็ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบโบกเวกโวยวายอ้าปากส่งเสียงท้าอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะแล้วคนในกองเขาเจอไหมหรือว่า
ที่โรงแรมที่เราไปถ่ายคนในกองมีเจอครับมีเจอ
มาเลย
มีเจอเหมือนเดินมีคนเดินมาที่จริงๆแล้วไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ เป็นโรงแรมแบบค่อนข้างที่จะ เก่า
ถามณเดชน์แล้วณเดชน์เป็นคนกลัวผีไหม
ผมเป็นคนกลัวผี
แต่เล่นหนังผี
เรื่องผีไม่กลัวตอนเล่นครับเพราะรู้สึกว่าแบบแล้วมันก็มีจิต
อ่า
จิตใจหนึ่งแล้วก็รู้ว่านี่เรากำลังทำงานอยู่เรากำลังสร้างสรรค์สิ่งผลงานอยู่อะไรเงี้ย
เพราะ เพราะยักษ์มันไม่กลัวผี
ใช่เพราะยักษ์มันไม่กลัวผี
แต่ณเดชน์กลัวผี
แต่ละเด็กก็ผี
แต่เข้าไปสถานที่จริงมันจะยิ่งนี่ไหมฮิตไหม
ไม่มี
คือด้วยตัวละครมันไม่กลัวมันรู้สึกว่ามันมันตัดความกลัวไปเพราะว่ามันต้องการที่จะแบบจบเรื่องนี้สักทีอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆเรามีมีขนหิ้งเลยนะหิ้งที่บ้านเรา
ไม่มีไม่มีภาคแรกอะนิดหน่อย
อ๋อคนร้องคน
แบบมีถุงพระอะไรเงี้ยที่แบบเวลา
ขนหิ้ง
ถุงพระถุงสร้อยถุงตะกรุดอะไรเงี้ยก็จะพกไปด้วยเวลาไปต่างจังหวัดภาคแรกอยู่ต่างจังหวัดเยอะ
แต่ภาคนี้
ภาคนี้จะจะน้อย
พกกุฏิ
ถ้ามีหกวัด
นิมนต์ไปด้วยเลย
เออ
ภาคสามไม่ต้องวิ่งหาเลยเหรอ
เออ แต่แต่ย้อนกลับไปคนคนที่เจอผีเขามาเล่าอะไรให้เราฟังไหมไม่มีอะไร
ก็มีที่โรงแรมที่เราไปถ่ายนะครับแล้วก็ในป่านิดหน่อยแต่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบ
อ่า
ว่าว่าเจอแบบไหนอะไร
อ่า
แต่ถามว่าเป็นผีแบบผีชุดดำมาเลยไหมอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่
เออ ไม่ใช่เออ ไม่ได้มาลาหรืออะไร
ไม่มาลาไม่มาลาผมลาเขาก่อนแล้ว
แล้วเราลาเขามาเขาจบแล้ว
ลาลาลาทุกวันแล้ว
เออลาลาทุกวัน
เขาไม่เขาไม่
ก็แบบเออถ้าล่วงเกินกายวาจาใจอะไรที่แบบ ไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ดีก็แบบอโหสิกรรมให้ด้วยนะอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆที่แบบให้มาถ่ายทำวันนี้อะไรเงี้ยเออ
ความสบายใจ แต่ในส่วนตัวเราเราไม่เป็นคนเจอ
ไม่ไม่ไม่เจอไม่ไม่เคยเจอ
ไม่ไม่ใช่คนมีเซนส์เรื่องแบบ
ไม่มีเซนส์ก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะมีเซนส์จริงๆครับคือแบบไม่เอาอะไรเงี้ย
ไม่เอาอ๋อ
อ๋อ
คือวางแผนชีวิตเพื่อที่จะไม่ให้เจอผี
อ่า
เราไม่คิดหรอกว่าผีเขาอยากเจอณเดชน์ ตัวเป็นๆเลยนะ
แต่เพราะเราดังไง
เขาเขาเขาคงเจอคงเห็นแหละแต่ว่า ช่องทางการสื่อสารเราอาจจะไม่ตรงกัน
ไม่ไม่เออ
ผมปิด channel ไปแล้วอะไรเงี้ยคือ
เออ
ไม่เอาเนาะ
อ่าเป็นณเดชน์เขาอยากมาใกล้ชิดอยาก
พี่ผมเป็นบวชวันแรกผมยังหิ้วจีวรกับบาตรไปนอนกับ
เออ
เพื่อนเลย
เออจีวรกับ
กลัวผี
หมดกันณเดชน์
กลัวมากเลย
แต่เรียกว่าในชีวิตเราปิ Channel ไปแล้วขอไม่เจอ
ไม่เอา
หรือเขาแบบมาสู้กันแบบอ่ะขอขอ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้
อ่ะ ถามถึงว่าที่ขอนแก่นน้ำท่วมเลย
น้ำท่วมคุณแม่บอกน้ำ
อ๋อคือใช่คือตอนนั้นขอนแก่นฝนตกหนักเลยนะคือแต่ก่อนเนี่ยทุ่งนารอบๆหมู่บ้านจะค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาน้ำมันระบายออกมันระบายออกได้หลายช่องทางเนาะมันผ่านดินซึมไปแล้วก็ พอด้วยเวลาที่ผ่านไปเนี่ยข้างๆหมู่บ้านก็มีคนมาถมที่สร้างเป็นอาคารพาณิชย์เป็นหมู่บ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ที่ดินแถวที่มันเป็นเป็นนาที่มันเคยระบายน้ำให้หมู่บ้านแต่ก่อน มันก็เลยหดไปน้อยลงไปเรื่อยๆทีนี้การระบายน้ำมันเลยมันเลยช้า แล้วด้วยด้วยท่อลักษณะท่อมันก็แบบหมู่บ้านมันห้าสิบปีแล้วอ่ะมันก็ยังเป็นอะไรที่แบบยังเก่าอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบมีวิธีการระบายที่ค่อนข้างจะช้ามากๆแล้วหมู่บ้านตอนนี้มันต่ำกว่าถนน อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นเหตุปัจจัยว่าทำไมถึงได้ได้ท่วมมันมันท่วมมาจากฝนตกมากกว่า แล้วพอสักบ่ายๆก็ เรียบร้อยแห้ง
เพราะอย่างของปีที่แล้วแค่ท่วมหน้าบ้านตอนนี้ก็คือเข้ามาในบ้านแล้ว
คือมันอาจจะไม่แบบเข้ามาแบบอยู่ข้างในบ้านเลยมันแค่แบบลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้มันต้องเตรียมแผนว่าปีหน้าไหมเพราะปีนี้มันหนักกว่าปีที่แล้ว
เป็นจริงๆมันก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เป็นช่วงเวลานะครับช่วงเวลาที่ที่พายุเข้าฝนตกอะไรเงี้ย แต่มันก็ประมาณสักสามสี่วันต่อต่อปี
อืม
ก็ไม่เท่าไหร่เพราะบ้านยกสูงอยู่แล้ว
เพราะในแคปชั่นแม่แก้วบอกว่าเรียกณเดชน์จากกรุงเทพไปช่วยขนของหน่อย
แม่ก็แบบว่าแม่แซวผ่านไอจี เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนักไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบลำบาก
คือ จริงมันก็เป็นมาสามสี่ปีแล้วครับแบบแบบนี้ใช่
แต่จริงๆเรากลัวไหมเพราะปีนี้น้ำค่อนข้างแรง
ค่อยแก้ไป
ผมว่ามันมันไม่น่ากลัวเท่ากับที่ผู้ประสบภัยทางภาคเหนือเราเราเจออะไรเงี้ยแต่นั่นคือเคสที่แบบที่แบบเออมันมันเป็นอุทกอุทกภัยจริงๆอะไรเงี้ยเออส่วนตัวไม่ค่อยกังวลเพราะว่าเออ คือตัวตัวบ้านจากตัวพื้นลานจอดรถมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็มีหลายชั้น เออปลอดภัยปลอดภัย
อ่ะถามเรื่องสุขภาพมือหน่อยเป็นไงตอนนี้ดีดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมาซ้อมแบบ เต็ม steam แล้วนะครับ เอ่อเพิ่งได้มีโอกาสเจอพี่ชายเนาะพี่ชายชาติอุดมซึ่งซึ่งจะมาเล่นแทนพี่กบทรงศิษย์ประมาณสามสามวัน นะครับผมก็ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่ค่อนข้างจะ พร้อมพร้อมแล้วก็เต็มที่ความรู้สึกมันเหมือนกับ เราเราเราโหยหาและคิดคิดถึงที่จะกลับมา perform ในในเวทีรัชดาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยการเล่นละครเวทีพระโจรทรายมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมันมีมีแรงผลักดันมากขึ้น ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เต็มร้อยหรือยังคะสำหรับความพร้อมของเรา มันเต็มร้อยไหมความพร้อมเรา
มันก็จริงๆเต็มร้อยไหมเต็มร้อยมันก็แอบแอบเกินร้อยแหละเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่ากลับมาครั้งนี้เราก็อยากที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมไม่ว่าจะเรื่องของการร้องเรื่องของจิตใจเรื่องของการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยให้มันให้มัน เต็มพร้อมเต็มที่มากขึ้น
อย่างอาการบาดเจ็บของเรามันยังเป็นอุปสรรคในการแสดงของเราอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่ไม่เป็นแล้วครับทุกอย่างก็คุณหมอก็ confirm แล้วว่าก็เต็มที่ได้ใช้งานได้ปกติแต่แค่ เอ่ออย่าไปให้มีอะไรกระแทกแบบ
อืม
รุนแรงจนเกินไปก็อาจจะเสี่ยง
อ่า อืม
ได้นะครับ
ซึ่งตัวเราแบบ เขามันจะมีแป๊บ
ไม่มีนะครับก็ได้ได้ลองซ้อมได้ลองฝึกได้ลองอะไรก็ปลอดภัยครับ
อ่า ซึ่งใจเราตอนนี้ก็คือสบายใจละ
สบายใจแล้วก็อยากให้คนดูก็รู้สึกสบายใจด้วยครับว่าจริงๆแล้วเราเราก็พร้อมกลับไปเต็มที่พร้อม
อ่า
อ่ะไป
แต่ละครไปดิ่งหน่อยไหมมึงเอาเร็วๆช่องวันเร็วๆเอาให้จบเร็ว
มีมีมีภาพมีภาพในห้องซ้อมออกมาแล้วตอนวอร์มตอนอะไรกัน
ใช่ใช่ครับ
เอาให้จบ
ก็เริ่มเริ่มเริ่มกลับมาร้องเริ่มกลับมาร้องเพื่อที่จะให้มันเส้นเสียงมันได้คุ้นชิน
อ่า
ถี่ขึ้นครับถี่ขึ้นมีการจริงๆแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ warm warm ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่จะได้มีโอกาสได้มาซ้อมร้องก็จะมี detail หลายอย่างที่ทางคุณครูก็สามารถที่จะแบบเพิ่มเติมให้เราได้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันดีขึ้นกว่าเดิมมีการแบบวางแผนการใช้เส้นเสียงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเสียงชาลีที่เคยประทับใจอยู่แล้วก็คือกลับมาคราวนี้ก็คือวอร์มหนักกว่าเดิมแข็งแรง
ครับแน่นอนครับก็ต้องเต็มที่กว่าเดิมครับ
อ่า ได้เจอพี่แบร์ร่างทองเสียงทองแน่นอน
แน่นอนครับผมเจอแน่นอน
อ่า แล้วพยาบาลเราสบายใจ
เป็น พยาบาลสบายใจพยาบาลเป็นกำลังใจให้ตลอดครับ
อ่า
อ่า
ดูแลดี
เออ
อ่ะเสร็จจากรัชดาลัยมาขึ้น บี ที เอส กับพี่เป็นไงกับเสื้อกล้ามของเรา
ก่อเรื่องอีกแล้ว
เออ
ก้าวไกลทั้งขบวนเลย
เออเขาบอกว่าโชว์แซ่บบน บี ที เอส
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้มอเตอร์ไซค์ตอนนี้คือ
มันร้อนร้อนก็เลยใส่เสื้อกล้ามนี่แหละครับก็
สายสายตาคนบนเวทีได้เห็นไหมคะเขามองเรา
เพราะว่าเราไม่มีการแบบใส่แมสใส่หมวก
เขามองสื่อมองกลางครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะตอนนั้นตอนที่พอประตูมันเปิด
เขาบอกว่าใส่เสื้ออะไร
ตอนที่เราขึ้นไปประตูมันเปิดแล้วขึ้นไปยืนในตอนคนมันเยอะๆอะสายตาเขาเป็นยังไงเราสังเกตไหมหรือว่า
ประกายไหม
เขาก็ปกตินะมีคนอยู่บน
เออ
บี ที เอส เขาแบบเขาก็ก็มองเขาก็แบบยิ้มให้หรืออะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบอุ้ยแบบ
กรูเข้ามาเออ
กรี๊ดการ์ดเข้ามากรูเข้ามาหรืออะไรเงี้ย
เขาเขินนะเขาเขินนะเขาด้วยแบบ
เราเขินเราเราเขินไหม
ผมมาเขินก็เหมือนเรารู้สึกว่ามีคนมองเราเยอะ
อ้าว
สายตาสายตา
เราก็รู้สึกว่าแบบ อึดอัดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องมองกลับไปเพื่อให้เรารู้สึกว่า
ยิ้ม
สบายใจ
ผ่อนคลาย
คือเราก็ไม่ได้แบบหยิ่งว่าเราแบบเฮ้ยอย่ามามองเรานะอะไรเงี้ยเราก็แบบทักทายกลับไปอะไรเงี้ย
มีคนมาทักมาว่าหรือเขาเลย
ฮะ
มีไม่ได้ไม่ได้มีคนมาทักไหมหรือว่าไง
มีคนมาทักว่าณเดชน์ณเดชน์เออ
ก็มีมีมาทักบ้างมีมาขอถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยบางคนก็แบบเอ่อมาแบบถามมาคุยด้วยอะไรเงี้ยครับบางคนก็บอกว่าเออแบบชอบละครเวทีเลยนะอะไรเงี้ยบางคนก็บอกรอดูที่ซ้อมอยู่นะครับอะไรเงี้ย
เออ เออ จริงๆเราน่าจะชินเนาะเจออะไรแบบนี้แบบว่า ไปที่สาธารณะ
ผมว่ามันก็
เออ
มันก็รู้สึกดีนะครับที่แบบเราก็ได้มีโอกาสได้แบบพูดคุยกับโอเคหนึ่งคนที่เขาแบบคอยติดตามผลงานคอยแบบชื่นชมเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นการแบบปฏิสัมพันธ์ที่ที่เราเองก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจที่ที่ทุกคนก็แบบรู้สึกว่าอยากคุยกับเราอะไรเงี้ย
เออ
แต่พอคลิปลงไปอ่ะคนก็ชมว่าอุ๊ยกล้ามแน่
เออ
อืมเดี๋ยวเหรอ
ก็แบบ ใส่เสื้อกล้ามอะเนาะมันก็เลยแบบ
เออ
ช่วงนี้กำลังก็กำลังฟิตหุ่นเพื่อที่จะเตรียมตัวกลับเข้าไปเล่นละครเวทีเนี่ย
แสดงว่าเราจะได้เห็นลุคนี้ก้าวใจอีก
ครับแต่แต่จะจะลีนลงกว่านี้ครับจะพยายามจะให้มันเรียบกว่านี้ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบกำลังปั้นอยู่
และแค่เหมือนการยิง teaser การกลับมาของละครเวที ว่าแบบเห็นแน่ๆที่ไปถ่ายที่ไหนครับ
พี่หยดด้วย
เออคิดอย่างนี้ก็ได้
เอ
เป็นการโปรโมท
อ
อ๋อเป็นการโปรโมทแบบเคลื่อนที่
เออ เออ
เออเลิศ
เพราะว่า
ทองหล่อมาสยามนี้เหรอ
เออ
เขากล้าที่แม่จะไปโผล่ทั้งในธี่หยดและ ละคร
ใช่ใช่
เออ
ฉ่ำเลยครึ่งปีหลังสามเดือน
ทำเลย
ใช่
เมากล้ามที่แปะที่แบร์ไปเลย
เออ
เราเลยเต็มที่แต่แต่ก็ยอมไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าคนที่แบบพี่ๆนักแสดงที่อยู่ในฟ้าจรดทรายทุกคนก็รับรองว่าก็คงฟิตหุ่น
เออ
มาโชว์บนเวทีแบบเต็มที่เหมือนกัน
เตรียมตัวเจอพี่แบร์ได้ทุกที่ไปเลย ในโรงภาพยนตร์และ
เจอกันแน่ทั้งโรงภาพยนตร์ ทั้งหน้าจอโทรทัศน์ช่องสามทั้งละครเวทีฟ้าจรดทราย
เออ ละครเวทีโอ้โห
ก็ปีนี้ก็เต็มที่กับทุกๆอย่างเลย
อ่ะ
ก็คือสามเดือนหลังก็คือเป็นของเราหมดเลย
เออเต็มเต็ม เพราะปีหน้าเราจะแต่งงานแล้ว ว้าย
เฮ้ย
เอาเหรอพี่น่าแต่งงาน
เออ
ก็บอกแบบ
จริงเหรอ
ตัวหัวมาขนาดนี้
บอกมายากแล้วแบบเออแบบหลัง ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยเราจะแบบเราจะเราจะหนักเราจะทำงานเราจะหนักมากๆนะอะไรเงี้ยก็แบบเขาแบบเข้าใจไป
แล้วเขาว่าไงบ้างเราบอกว่าใน
เขาก็บอกว่าเขาพอที่จะเดาได้แหละว่าเธอต้องเป็นอย่างนี้ ว่าแบบมันจะต้องหนักมากๆเพราะว่าทุกอย่างมันถูกย่นลงมาช่วงท้ายปี
ตอนนี้มันรับถึงช่วงไหนของงานที่แบบก่อนที่จะเบรกไป
ก่อนก่อนคริสต์มาสครับคืองานสุดท้ายที่จะรับก็คือยังโปรโมทธี่หยดสองอยู่
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าปีหน้าก็แน่นไปหมดแล้ว
เอ่อปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอดูจริงๆก็มีละคร ละครทางช่องสามแต่แต่ยังยังไม่ได้แบบ ยังไม่ลง detail อะไร เอ่อ ก็ฟ้าจรดทรายจบเนาะธันวาคม เอ่อโปรโมทธี่หยดเดี๋ยวมีไปต่างประเทศอีก
อ่า
ครับแล้วก็ แค่นั้นครับ
เรียกว่าก็แน่นแล้วนะปีหน้า
ปีหน้าก็ ปีหน้าก็ ก็กลับมาถ่ายละครเหมือนเดิม
ปลายป
ใช่
แล้วว่าปลายปีหน้าลุ้นกันอย่างนี้เหรอ
ี
ครับผม
เออ
เออ
หมายถึงว่างานเหรอ
งานงาน
งาน
งาน
แต่งแต่ง
แต่งอะไรอย่างเงี้ย
งานแต่งเดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวบอก
งานแต่ง โอเค
เออ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปเรียนเชิญ
เออ ทุกคนอยากแสดงความยินดีโอเคขอบคุณนะคะพี่แมวขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
นะ
ครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป